สลีสวัสดีครับเจ้าพี่นายน้องทั้งหลายจุผู้จุคนจุตนจุองค์นะครับนะเฮามาอยู่ด้วยกันตอนเนี้ยวันนี้นะครับจะได้ยิบยกเอาเรื่องของ อ่าวันดับหนมาฝากปันกันนะครับนะหลายคนอาจจะเคยได้ยินแต่ว่ามันคืออะไรอย่างนะครับในคำว่าดับหนนั้นนะครับ ท่านอยู่กับรายการ talaewmueng ก่อนที่จะ มารวบรวมถึงสองกรรมเนี่ยแยกทีละกรรมก่อนเนาะคำว่าดับนะครับดับก็คือวันดับ หรือวันสุดท้ายของเดือน ส่วนที่ว่าเดือนดับนั้นน่ะเพราะว่ามันเป็นการที่การหันพระจันทร์ หรือบ่หันพระจันทร์นะก็คือการหันพระจันทร์อย่างใดนะครับซึ่งในปกติของแต่ละวันนั้นน่ะเราจะหันว่า พระจันทร์หรือว่าเดือนเนี่ยมันจะแจ้งขึ้นกำน้อยกำน้อยตามว่าพระจันทร์นั้นมันอยู่ห่างจากอาทิตย์เท่าใด เนาะถ้าอยู่ใกล้อาทิตย์เราจะหันว่ามันจะเสี้ยวบางแรงมันอยู่ไกลเท่าใดมันจะหนาขึ้นจนกว่ามันจะ เต็มแก่นก็ต่อเมื่ออยู่ตรงข้ามกับ พระอาทิตย์นั่นก็คือวันเพ็ญแล้วมันก็จะ แหว่งไปกำน้อยกำน้อยแล้วจะหายไป การหายไปตรงนี้ก็คือคำว่าดับนะครับก็คืออาทิตย์กับจันทร์อยู่ด้วยกันนะครับ แล้วแสงอาทิตย์จะสะท้อน พระจันทร์ออกไปทางนอกจะบ่สะท้อนเข้ามาอย่างโลกเนี่ยคือ เฮาบ่หันพระจันทร์นั่นหมายความว่าพระจันทร์ดับ ตั้งแต่ดับ จนก็อ่าตั้งแต่ดับแจ้งไปกำน้อยและเต็มดวงและก็หายไปกำน้อยจนบ่หันอันเนี้ยฮ้องว่าหนึ่งเดือน ในหนึ่งเดือนเนี้ยนะครับแต่ละเดือน ก็เลยใส่ชื่อว่าแต่ละเดือนน่ะเป็นเดือน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแต่เปลี่ยนเดือนหนึ่งว่าอ้ายเนาะเดือนสองว่ายี่นะฮะหรือว่าถ้าเป็นอ่าล้านนาเดือนที่หนึ่งก็จะว่าเดือนเกียงนะครับเดือนที่สองว่ายี่แล้วก็สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองไป ฉะนั้นใน การเรียงตัวเลขเนี่ยมันมีเลขหนึ่งถึงสิบสองฉะนั้นมันเลยแบ่งนะฮะเลยแบ่งว่า เดือนกู้กับเดือนกี้เนาะเดือนกู้ก็คือยี่ สี่ หก แปด สิบ สิบสองส่วนเลขกี้ก็คืออ้ายเกียงเนาะหรือว่าคือหนึ่งแล้วก็สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด นะแบ่งเดือนกู้เดือนกี้กันเรียบร้อยละ กำนี้ ในหนึ่งเดือนของพระจันทร์เนี่ยตั้งแต่เดือนดับ มาเปงแล้วเปงแล้วมาดับแถมเตือนนึงเนี่ย มันใช้เวลาอยู่ประมาณยี่สิบเก้าวันเกิง เนาะยี่สิบเก้าวันเกิงคือประมาณสองเดือนไหนประมาณอยู่สองรอบไหนเนี่ยนะเดือนดับเดือนเปงเดือนดับแล้วเปงแล้วดับสองรอบเนี่ยใจประมาณอยู่ อ่าห้าสิบเก้าวันฉะนั้นพอห้าสิบเก้าวันน่ะมันจะแบ่งเป็นยี่สิบเก้าวันเกิงมันบ่ได้มันก็เลยต้องแบ่งยี่สิบเก้าวันเดือนหนึ่ง สามสิบวันหนึ่งฉะนั้นมันเลยไปลงห้องที่ว่า เดือนกู้คือมีสามสิบเดือนกีกคือมียี่สิบเก้า เนาะแล้วพอสองเดือนรวมกันมันจะได้อยู่ที่ห้าสิบเก้าวันพอดี กำนี้ก็เลยแบ่ง อ่ายี่สิบเก้าในเดือนกีกเนาะสามสิบในเดือน กู้ กำนี้พอแบ่งยี่สิบเก้าและสามสิบเนี่ย ตั้งแต่เดือนดับ ก็คือสิ้นเดือนพอมันแจ้งมาหน่อยหนึ่งก็คือออกค่ำ พอออกค่ำหรือขึ้นมาหนึ่งค่ำจนถึงขึ้นสิบห้าค่ำอันเนี้ยจะเต็มดวง เมื่อเต็มดวงจากสิบห้าค่ำเหมือนกันกู้เดือน แต่พอมาถึงจะดับแล้วเนี่ยนะครับจะถึงวันสุดท้ายของเดือนเนี่ย ฉะนั้นพอไล่นับไปแล้วนะครับ เดือนที่มียี่สิบเก้าวันมันจะได้แค่สิบสี่ค่ำแรมสิบสี่ค่ำและเดือนที่มีสามสิบวันจะมีแรมสิบห้าค่ำฉะนั้นในเดือนที่เป็นเลขกีกก็คือหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด จะมีเพียงแค่แรมสิบสี่ค่ำ ส่วนเดือนเลขกู้ จะมีแรมสิบห้าค่ำนะแรมสิบสี่ค่ำเป็นเลขกู้เดือนสิบห้าค่ำเป็นเลขกี้ฉะนั้นเลยมีกำหนึ่งบอกว่าเดือนกีกดับกู้เดือนกู้ดับกีก นะฮะ ฉะนั้นเดือนกีกก็คือ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ดดับกู้คือดับสิบสี่ เดือนกู้คือสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองดับกีกคือดับสิบห้าค่ำนะ ฉะนั้นจากสิบห้าค่ำและสิบสี่ค่ำอ่ะ แต่ที่มันจะดับสิบห้าค่ำ มันเลยกลายเป็นดับสิบสี่ค่ำฉะนั้นการที่จากดับสิบ ห้ามาดับสิบสี่ค่ำภาวะการเนี้ย เปิ้นฮ้องว่าหน ตะกี้คำว่าดับไปละมาถึงคำว่าหนเนี่ยหน สังเกตว่าการดับ มันจากดับสิบห้ามาสิบสี่คือการถอยฉะนั้นหนแปลว่าถอย คำว่าถอยเนี่ย มันจะใช้คำโดดๆก็ได้ในบางพื้นที่ในกำเมืองรุ่น น่าจะรุ่นป้าอ่ารุ่นป้ารุ่นป้อรุ่นแม่รุ่นอุ้ยขึ้นไปเนี่ยจะจะใจเป็นปกติอยู่ในคำว่าหนเช่นหนรถ นะหนรถ พอรถกำจะหนรถนะฮะพอหลังกำจะหนรถอันนี้ก็คือการใช้คำว่าหน หรือในภาษาไทยว่าหนหลัง ก็คือถอยหลังอ่ะนะการถอยหลังแต่ในคำว่าหนหลังมักจะหมายถึงเรื่องราวในอดีตก็คือการถอยจากปัจจุบันเข้าไปในอดีตนะครับถึงเรื่องราวที่ผ่านมานั่นคือการหนหลัง แล้วนอกจากนี้ยังใช้คำว่า ซ้อนในคำว่าถอยเป็นว่าหนถอย นะครับในกำเมืองมันจะมีข้าวเหมือนกับบ่าวจีบสาวอยู่บทหนึ่งบอกว่า อาปี้ฮักน้องตึงบ่ถอยหนเพียบเหมือนเล็กกลจดไหนมันหัน จดไหนมันหันก็เหมือนว่าความฮักของไอ้กับต่อน้องเนี่ย บ่มีทางที่จะ ถอยหลังออกมาได้แล้วนะครับเหมือนความรักเนี้ยเพียบเหมือนตะปูหรือว่าเล็กโกนเนี่ยถ้ามันตอกลงไปตรงไหนแล้วมันมีความมั่นคง นั่นแหละความฮักของอ้ายนะครับอันนี้ก็เป็นการใจกันว่าหนฉะนั้น ดับหนหมายถึงว่าดับก็คือวันเดือนดับจากสิบห้าค่ำถอยมาหนึ่งวันเป็นสิบสี่ค่ำ อันนี้ดับหน แต่เมื่อใดที่ดับสิบห้าค่ำอันนั้นเขาว่าดับเต็ม เนาะอ่ะมันมีดับเต็มและดับหน ฉะนั้น ในภาษาไทยมันมีแถมกำหนึ่งเดือนที่มีการดับเต็มก็คือดับสิบห้าค่ำเนี่ยว่าเดือนเต็มส่วนเดือนที่มีการดับหนถอยมาสิบสี่ค่ำ ฉะนั้นมันหนมาหนึ่งวันมันขาด จากเดือนปกติที่มีสามสิบวันเนี่ยไปหนึ่งวันเปิ้นเลยฮ้องว่าเดือนขาดฉะนั้นเดือนคีกเป็นเดือนขาดนะครับ แต่มันก็มีข้อยกเว้นอยู่กรณีหนึ่งครับ ข้อยกเว้นอยู่กรณีหนึ่งก็คือ เดือนกีกสามารถดับเต็มได้ หนึ่งเดือน และเป็นเดือนที่ พิเศษในปีนั้น ฉะนั้นในปี ทั่วไปเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด สามร้อยห้าสิบสี่วันนะสามร้อยห้าสิบสี่วันในเดือนพระจันทร์ ในสิบสองเดือนจะมีสามร้อยห้าสิบสี่วัน ถ้าปีไหนที่มีเดือน แปดสองหนหรือเดือนสิบสองเตือนน่ะคือการเติมเข้าไปในเดือน คู่เติมสามสิบวันจะมีทั้งหมด สามร้อยแปดสิบสี่วันปีนั้นเขาว่าปีอธิกมาสแต่ปีไหนที่มีการเติมไปแถมหนึ่งวัน จะเติมในเดือนก่อนเข้าพรรษา ก่อนเข้าพรรษาคือเดือนแปด นะครับแปดไทยหรือว่าเดือนสิบเหนือฉะนั้นต้องเติมก่อน เหมือนเดือนเดือนแปดก็เหมือนกัน ปีไหนที่เป็นอธิกมาสเดือนแปดหรือเดือนสิบสองเติมเนี่ยเวลาเติมเพิ่งก็เติมก่อนเข้าพรรษา ฉะนั้นเดือนที่เติมจริงๆ หรือว่าเติมเป็นเดือนที่เติมอ่ะ มันคือเดือนหนแรก อันนั้นคือเดือนเติม หนที่สองคือเดือนแต่นะครับ อ่ะพอเติมก่อนเข้าพรรษาแล้วมันก็คือต้องเป็นเติมเดือนเดือนที่มันขาด หรือว่าเดือนที่มันหายไปที่มีเก้าวัน ฉะนั้น ไปตกอยู่ที่เดือนเจ็ดไทยหรือเดือนเก้าเหนือ ฉะนั้นในปีที่เติมหนึ่งวันนะครับ การเพิ่มขึ้นมาหนึ่งวันฮ้องว่าอธิกะวาน อธิกะเพิ่ม วานคือวันก็คือเพิ่มวันเข้ามาแถมหนึ่งวัน ปีนั้นจะมีสามร้อยห้าสิบห้าวันนะจากปกติจะมีสามร้อยห้าสิบสี่วันเนาะเพิ่มมาหนึ่งวันเป็นสามร้อยห้าสิบห้าวัน ปีที่เขาว่าอธิกวาน ฉะนั้นในปีอธิกวานเนี่ย เดือนกีก เดือนหนึ่งก็คือเดือนเจ็ดใต้เดือนเก้าเหนือจะดับ เต็ม ดับ แรมสิบห้าค่ำปกติจะดับหนแต่ปีนั้นจะดับเต็มในกรณีเดียวที่ เติมอธิกวานเท่านั้นนะครับอ่ะอันนี้ก็ เอาเรื่องราวมาฝากปันกันซึ่งเออ อาจจะเกิดได้ยินเนาะดับหนดับเต็มมันคืออะไรอย่างนะครับก็เลยหยิบยกเอามาฝากปันกันในวันนี้ครับ